ฮะ ยังฮะ
ต้องดูเดี๋ยว
ใช่
คลิปต่อค่ะลงแล้วลงคลิป
อ๋อ
ไม่ได้สวิตช์เหรอ
ลงคลิปได้เลยค่ะ
คิวไปต่อเร็ว
โทรหาใคร
คุณแม่โทรมา
คุณแม่
คุณถูก
เราซุบซิบกันจนน่ากลัว
หมุนแทบไม่ทัน ออกไปเลย
โอเคฮะโอเคฮะ
เอามาแล้วจ้ะ รองพื้นเหลือซองสองซอง อะไรนี่
ขาย
โอเคบ๊ายบายฮะ ขายของ ได้ฮะ
ทำเลย
โอเคครับ
หลอดใหญ่คุณแม่
ทุกคนหลอดใหญ่นะ292 บาท
เป็นแบบมีสี เป็นแบบมีสี และเป็นแบบไม่มีสีค่ะ
เออวันนี้กันแดดขายดีมากพี่พีท
ใช่ค่ะ
ใช่กันแดดขายดีมากไม่มันถูกมาก ตัวเนี้ยถ้าใครจำได้ตอนที่เราขอลดคราวที่แล้วอ่ะถูกสุดจริง ๆ นะ คือ 359 แล้ววันเนี้ย292 แล้วกันแดดเขาดีมากนะ คือบางเบา แล้วอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยชอบมาก กำลังรอของฟรีอีกหลอดหนึ่งวันนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้ดีมาก ใครจะกดกดเลย ตัวเนี้ยเป็นสีขาวแบบไม่มีสีใช้ได้ทุกวันคือมัน
ใช้ได้ทั้งหน้าถึงตัวเลยอ่ะ
50 ml นะครับ
จริง
เนี่ย คือมันบางเบามาก แล้วคือมันทับ makeup ได้เลย ไม่ต้องกลัว makeup ลอกเลยนะ
Makeup up up คิวซื้อได้ยังอ่ะเบอร์อ่ะ
ทุกคนงงแฟนมาก
มากดได้เลย กดได้เลย
พรุ่งนี้เขาต้องไปที่ศูนย์ที่ผมต้องส่งบัตรประชาชนให้เขาโอ้สแกนหน้าอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ถ้าสมมติว่าระบบเราเคยสแกนไว้เราใช้ตัวนี้เปิดได้เลย มันจะมีเหมือนแบงก์อ่ะ
เดี๋ยวนี้มันยากขนาดนี้เหรอ
ใช่
ผ่าน
เสียงในหัว
มันมีเลยไหมทูได้ไหม
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้อยู่ดี
ทำไมอ่ะ ปกติมันเปิดมือถือได้เลยแบบไม่ต้องไป
มันก็ต้องอันนี้จะซื้อจากเจ้าที่เขาเป็นแบบ
อ๋อไม่ได้ แต่ถ้าซื้อจากช็อปของ AIS ทำได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวขอหาจากพี่พีเอามาจากไหนตอนนั้นสวยๆอะของพี่
AIS
แล้วของพี่ผมไม่เจอ
มันมีหลายหมวด มันมีหมวดวันเกิด หมวดผลรวมดี
แล้วของพี่ผมมาแย่ทุกเบอร์เลย
อุ้ย
ใช่หรอ
ถ้าของพี่พีตอนนั้นส่งมาให้เลือกอะสวยทุกเบอร์เลย
ใคร
บอกว่าเข้าไปตรงไหนอะ
ไหนอะอย่างเงี้ย
ทำไมทำไม
อ่ะกดดีเซ่ได้ค่ะ กดได้เลยค่ะ
คิวอยากได้ลงด้วยอะไร
สมมติว่าอย่างเงี้ยอะอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่ง
อะไร
นี่ไง
อันเนี้ยหนูกดมันไม่เข้ามันไม่ไปเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวช่องคู่ขนานจะนำค่ะ รบกวนกดช่องพี่บุ๋มด้วยค่ะ พี่บุ๋มแป้ง พี่บุ๋มใช้เบอร์อะไรคะ
เบอร์1ค่ะเบอร์1ผิวขาว
แป้งกดได้เลยวันนี้
และเบอร์3ผิวสองสีค่ะ
อืม
แป้งถูกมากแกราคาวันนี้คือเหมือนได้ตลับ เหมือนซื้อตลับเดียวแต่ว่าได้อีกตลับหนึ่งไปเพิ่ม
ถูกจริงๆอ่ะทำไมเป็นกันแดดล่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ขายกันแดดอยู่ไง
ตะกร้าไหนแจ้งได้เลยนะคะ
แล้วคุณแป้งใครที่เพิ่งไม่เข้ามาสต็อกได้เลย ไม่ต้องเดือนหน้าไม่ถูกเท่านี้ค่ะ เพราะวันนี้เป็นวัน double digit มันคือคูปองแพลตฟอร์ม
ราคาไม่เท่ากันเห
ใช่
ที่
รอวะ
ค่ะ
เยอะ
ตอนนี้แป้งขายดีที่สุดนะคะแม่
มากๆมากๆแบบ พูดตรงๆว่าขาย 2-3 ปีที่แล้วตอนนี้ก็ไม่เคยได้ราคานี้นะที่หา
ถ้าเห็นราคานี้รีบกดเลยนะ
จริงๆ
349ที่หารออกมาตกตลับแล้วเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เหมือนไม่ได้ทุนอะ
ใช่ครับ 349
ตัวนี้มันหลุดเหรอ
แต่
174มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถูกสุดคือ 180
มันไม่หลุดเจ๊
วันนี้ตลับเดียว 170แล้ว
ไม่ใช่พี่บุ๋ม
แล้วเก็บไปทำไมอ่ะ
เป็นตลับใหญ่
มันเป็นปอยหวานปอยเสน่ห์
มันเป็นปอยทิ้งน้องน้อย
หายไปแล้ว
แม่แป้งอะกดไว้เหอะหนูเชื่อว่าวันนี้ไม่ถ้ายังไม่หมดก็กดไว้
อ๋อ
เขามีแล้ว
เพราะว่า
เห็นไหม
เขาเป็นคนดูเล็บด้วยนะ
มันจะ ทั้งปีนี้จะไม่ได้ถูกแบบวันนี้แน่นอนกล้ารับประกัน
รอมันแป๊บนึงนะ ต้องเติมกันช้า
เพราะวันนี้ double มันถูกมากเลยอะมันงง
นี่ดียัง
ไงก็หนาวไม่เคยไม่เคยมี
แล้วเขาบอกกันแดดราคาไม่เท่ากันค่ะ
ดีกว่าพี่บุ๋มหามานิดนึง
ได้ได้
ใช่ค่ะ
ดีขึ้น กดยังไงอ่ะ
เลือกเลยดีอันนี้ดีแน่นอน
แล้วพี่ผมไปเข้าโหมดไหนรู้สึกเต็ม
มาทุกคน แป้งเราไปแป้งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะกันแดดราคา2อันไม่เท่ากันค่ะไดฟุกุแพงกว่าหนูก็มาอะไรไม่เท่ากันตัวนี้จะถูกกว่าตัวนี้ไดฟุกุมันจะมีสี
ใช่ค่ะ
มี
up ผิวขึ้นมาหนึ่ง step จะแพงกว่าค่ะ
มีคนเอามา
อืม
กันแดดราคาไม่เท่ากันตัวม่วงถูกมากนะวันนี้ใครจะกดได้เลย
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าหลอดใหญ่นะ 50 ml ใหญ่เลยมาเป้
ทุกคนครับวันนี้ไม่มีใครตุนแป้งกันหรอราคาดีมากเลยนะซึ่งปกติอะราคา
เห็นบ้างมีซอง
ก็เพิ่งซื้อไปปะ
เนี้ย ไม่เป็นเดือนแล้ว ราคาเนี้ยปกติอะ
พี่คิวพูดจริงแล้วแหละ
อย่างมากอะ
ได้ก็เบอร์ตัวไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
อย่างมาก
ก็ได้แค่ตลับครึ่งอุ้ย เอ้าทำไมเป็นงั้นอะ
รองพื้นเหลือแต่หลอดเอ้ยเหลือแต่ซองค่ะซองหนึ่ง
รองพื้นหลอดปิดตำนานแล้วด้วย
เบอร์หนึ่ง แป้งกันน้ำ
มาทุกคนขออีก 2,000 บาทก่อนในช่วง 2 ชั่วโมงแรกนี้
แป้งกันน้ำ พูดจริงๆ
ว้าว จะ400,000
มา
หน้าบ่มี
เดี๋ยวนะแป้งอ่ะมันมี3 เบอร์นะครับเพราะไม่ได้พูดเลยวันนี้
พี่ไม่ชอบหมวดนี้
เบอร์1ผิวขาว2ขาวเหลืองและ3ผิว2สีนะ
นี่มันเป็นเม็ดๆเลย
อ๋อพี่พีทเลือกเกรด A บวก
มีเป็นเม็ดๆเลย
ดีปะ
เดี๋ยวดูหลังๆ
มาทุกคน ไม่คิวสามารถ search เอาได้เลยว่าอยากได้ลงท้ายด้วยอะไร มันจะโชว์ขึ้นมาเลย
เออเลขมงคลกันแล้ว cushion ปกติใช้เบอร์2อยากลองเบอร์1 ต่างกันเยอะไหม
เล่นสงกรานต์รอดไหมคะถ้า
อุ้ย
อ่ะติด
สงกรานต์
แน่นอน
ได้แล้ว
รอเดือนหน้า
อ่า
ใช่ปะเดือนหน้าปะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เออใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าสงกรานต์เลยนะเดือนหน้า
ต้องการเมษาปะ
เดือนหน้าแน่ๆค่ะ
อันเนี้ย every day everyone everywhere everybody
ไม่ใช่หมายถึงรอแป้ง
อ๋อ
พูดจริง
ทุกคน
เลยแต่รองพื้นเนี่ยรอดสงกรานต์
ตัวคอนซีลเลอร์มาแล้วนะใครจะเอา159 บาทอันนี้ถูกจริง
คุณแม่ที่อยากได้
ถูกมากมาก159 บาท
ยังอยู่ไหม
จริงๆถูกมาก
ที่อยากได้ยังอยู่ไหม
แล้ว
ลดมาก
กันแดด10 ซองเหลือ26 บาทเองเหรอ ถูกมากเลยนะ
26 บาท
ทุกคนกันแดด1ซองอ่ะ5 กรัมเนาะ3 ซองเท่ากับหลอดนี้แล้วนะถูกมากเลยนะใครจะกดได้เลยวันนี้ถูกทุกอย่างเลยถูกทุกอย่างจริงๆ
และ ถูกจริงๆ
แป้งใช้ดีมากใช้มานานแล้วตุนไว้เยอะมากตอนที่น้อง
นี่ผมชอบเบอร์นี้มาก
เบอร์ 1ขาวชมพู
โมเน่ไลฟ์
แต่วันนี้ถูกกว่าโมเน่ไลท์ใช่
ขายอันเดิมมาก ได้
ก็แนวนี้แหละ
เก้าเลย
เสน่ห์เมตตามหานิยม
กดเลย
วาจาเป็นเอกเล่เป็นโท
ซื้อเลย สุดๆเอาเถอะ ดำเนินการเลย
ทำยังไงต่อ
มาเรามา cushion ดีกว่า cushion วันนี้ราคาดีมาก
เลือกโปร
cushion อาจจะต่างกับแป้งตรงที่ cushion มันมีเบอร์1เข้ามาสำหรับผิวขาวมากๆแล้วก็เป็น2 3 4เนาะตามเบอร์แป้งเลยก็คือขาวปกติขาวเหลืองและผิว2สีนะครับบวกได้
โปแพ้
ปกติอ่ะมัน499เนาะแล้วนี่มัน245มันถูกมากใครรอ cushion กดได้เลยนะราคาดีจริงๆกันแดดใช้ได้ตั้งแต่
พี่
ฮะ
อายุ6 ขวบปะ
กันแดดใช้ได้ตั้งแต่
ใช่ค่ะตัว Daily Day
Daily Day
Daily Day 6 ขวบขึ้นไปครับ6
ค่ะ
ขวบขึ้นไปนะ ตอนนี้ cushion ราคาดีมากนะใครจะกดได้เลย
ขอพูดได้ไหม ขอพูดได้ไหม
ได้เหรอ คืออะไรอ่ะ
ได้ได้ได้
ไม่อยู่ไหนอะ
นี่ค่ะ นี่ไง
อันนี้แดงอะ
อันนี้
แม่จ๋า ไม่เอาพี่เก็บไว้เดี๋ยวบุ๋มพูดนิดเดียว
ฮะ
อันนี้นะคะสำหรับตัวของคอนซีลเลอร์นะคะเบอร์ 1จะเป็นขาวชมพูเบอร์ 2จะเป็นขาวปกติขาวแบบที่ประเทศไทยปกติขาวชมพูอ่ะส่วนใหญ่เป็นขาวแบบสายแบบสาวจีนนะที่ตัวผิวขาวๆจะจั๊วขาวอมชมพูเนาะขาวประเทศไทยคือขาวแบบขาวอมเหลืองเล็กๆคือเบอร์ 2ขาวเหลืองให้ใช้เบอร์ 3และผิว2สีให้ใช้เบอร์ 4สำหรับอันนี้แท่งหนึ่งใช้ได้นานมากถ้าแม่จะต้องการปกปิดรอยดำจุดดำฝ้าให้ใช้มากกว่าเบอร์ตัวเองอีก1เบอร์เช่นสมมติว่าถ้าอย่างหนูตอนนี้ถ้าหนูใช้ใต้ตาหนูจะใช้เบอร์ 2ปกติหนูใช้แป้งเบอร์ 1นะแต่หนูจะใช้เบอร์ 2แต่ถ้าเกิดปิดรอยดำต่างๆบนหน้าหนูใช้เบอร์ 3 feel นี้ค่ะโอเคพูดแค่นี้แหละ
ฮะ มา
159 บาทโคตรถูกพี่เก่งโต๊ะสั่น
เดี๋ยวนะ จะบอก
159 บาทโคตรจะเวอร์
ว่าคอนซีลเลอร์อันเนี้ยบล็อกเกอร์รีวิวกันดีมากนะ
ใช่
แล้วอย่างที่บอกว่าตัวคอนซีลเลอร์159 บาทไม่มีนะครับปกติไปมันก็ต้องมี 200-300 อ่ะ
ว้ายกด
ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามเนาะ
หนูใช้เบอร์ 1ค่ะ
แล้วเนี่ย อันนี้ราคาเต็ม299 ใช่ไหม
ไม่พี่ใช้เบอร์ 2
ใช่ค่ะ 209
ใช่ค่ะแต่เนี่ย 159ใครจะกดสีอะไรกดเลยแต่สีที่ blend แล้วสวยมากอ่ะตัวเองก็ใช้คือเบอร์4นะมันเป็นแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอ่ะมันไม่ได้สีเข้มนะครับ
contour หน้าได้เลย
นี่ไงเมย์ต้องใช้เบอร์ 1 เพราะนี่แต่งหน้า
พี่พีตั้งแต่เปิดตัวไปอ่ะหนูยังไม่หมดเลยอ่ะ
ใช่
ใช่มันใช้ดีมาก
แท่งนั้นที่ให้ตั้
10 กรัมอ่ะ
งแต่วันแรกอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
เพราะมันใช้นิดเดียวอ่ะ แล้วเนื้อมัน
อันนี้คือขาวจีน
อ่ะแต่
แทบจะแบบไม่ได้
ในกระเป๋าอะ
อ่ะรอยหนูใช่ปะ
ทำการตลาดเลยอะเคาน์เตอร์เขาแบบให้
คือนี้
อันนี้ดูรอยนะ
ตลอด
อุ้ยได้เลยหนูหาคนได้แล้วเนมา
มัน
ฮะกำลังจะกดเนี่ย
คิว
นี่
พี่จุ๋ม
ไม่ต้องกดเอานี้
ไม่ใช่อะ เนเนี่ยผิวแบบเนเนี่ยคือขาว
นี่
ขาวจีน
ดูคิวแต่งหน้าเนเห็นคิวใช้ทุกวันปะ
ดู
นี่อันนี้
ไม่ดูนะอันนี้ขาวจีนหนูว่าขาวไทยปกติ
นี่
ใช่
คิวอะขาวเหลืองพี่จุ๋ม
แล้วขอร้อง
ขาวเหรอ
พี่จุ๋มอะสองสี
จะกดเอง กดจริง
เข้าใจยัง
มากเหมือนแบบ
จริง
อ่ะเรียงตัวอีกทีนึง
มาดูสามสีสีนะคะอ่ะมาดูอ่ะ
อ่ะเรียงตัวเรียงตัว
พี่เอาใหม่เน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สลับที่ อ่ะพี่
เอออ่ะอ่ะ
จุ๋มคนสุดท้าย
คิวเบอร์3
ผิวแบบเนเบอร์1เพราะเห็นไหมดูหน้าหนูว่าเบอร์2คิวเบอร์3พี่จุ๋มว่าเบอร์4 cushion ก็เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
cushion ก็เช่นเดียวกันแล้วก็คอนซีลเลอร์ก็เช่นเดียวกัน
แล้วคืออะไรสีดีเซเวอร์ขอร้องคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ
เนี่ยขาวจีน ขาวจีน
ขออนุญาตนะ
แต่ถ้าซื้อตอนเปิดตัวเท่าไหร่คิว
น่ารักอ่ะ
490 บาท
จุ่มซื้อเต็มอ่ะ
390 อ๋อจุ่ม
400
กดซื้อจริง
ซื้อ ไม่มันดีจริงมันดี
ขอร้อง
ซื้อที่งานเมย์
จริงทุกคน
จริงเหรอ
400
อ๋อใช
วันที่เปิด่ตัว
เพราะว่า แล้วได้ของ
ชีเปิดตัว
แต่ว่าฝ้า
แถม
ได้ของแถมมาฉ่ำเลย
กระมันปกปิดแบบมิดเลยนะตัวเนี้ยแบบดีอ่ะ
อ๋อ
ดูรอย
ที่หน้าเราอ่ะ
กำลังหาคอนซีลเลอร์อยู่พอดีเลยค่ะ
ถ้าใช้ cushion สี natural ต้องใช้แป้งเบอร์ไหนคะ
ใช่ ฉันมีอยู่
คอนซีลเลอร์ดีมากไม่มี
คิวใช้สีอะไรใช้สีเดียวกับเขาไหมเหมือนกันไหม
อะไรคะ ถ้าใช้ cushion สี natural ต้องใช้
ดี แต่ว่ามันใช้ได้นานมาก
แบรนด์อะไรนะคะพิมพ์แบรนด์มาให้หน่อย
ใช้ได้นานใช่ไหม ได้ โห
อ๋อ
เขาเปิดตัวจะเป็นปีแล้ว
นี่
ปีไม่ครึ่งเลย
ถ้า natural หนูว่าเบอร์3เอ้ย
ใช่
cushion ใช่ไหม
เบอร์3
เบอร์3
ใช่เพราะหนูก็ใช้เบอร์3
เบอร์3เพราะว่า cushion หนูจะใช้เบอร์ 2
แต่วันนี้หนูใช้เบอร์2 นะวันนี้หนูใช้ดีเซ่เบอร์ 2
cushion หนูใช้เบอร์2อันเนี้ย
เพราะอยากหน้าขาว
natural ใช้ประมาณเบอร์2เบอร์3
ขาวไปปะ
เอ้ยไม่ขาวเกินพอดี
ข่าวเกิน
วันนี้หนูใช้ cushion เบอร์ 2เพราะหนูอยากขาวนิดนึง
เนซื้อแล้ว ซื้อแต่เปิดตัวยังไม่หมดเลย
เราต้องมาปรับฟิลเตอร์ให้ด้วยเหรอ
อุ้ยแรงมาก
แม่กดเบอร์2ดีกว่าเนี่ยวันนี้หนูก็ใช้เบอร์ 2
จริง เราต้องสวย
ก็แต่ของฉันก็
เพราะสุดท้ายเราจะลง contour ลงอะไรเงี้ยมันก็
ยัง
คิวเขาใส่ฟิลเตอร์ให้คิวด้วยอ่ะ
ใช่สวยธรรมชาติค่ะ
เป็นรองพื้น
เนี่ยรอยปกเลยอ่ะ
อันนี้คือสวยจริง
ลองคอนซีลเลอร์ไปเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ดีปะ
กดแล้วค่ะ
วิเนียนเลยแล้ววีล่ะ
ดีเนาะ
เนียน
หมดเลย
มันเลิศอ่ะ
ไม่ใช่
มันลดคอนซีล
ขอร้องมันเลิศ
พี่จะบีบนะ
เลอร์ 10 กรัม
กดได้เลย เดี๋ยวกลายเป็นมด
แต่ราคาดีนะ
เดี๋ยวเป็นยุง
วันนั้นช่องใครนะ
น่าจะยุง
หลอดใหญ่
ช่องใครนะตาโตมากแล้วคางสั้นมากอะคิวจำได้
พี่น้ำหวาน
แล้วเดี๋ยวดูพี่พีทบีบได้
ใช้แล้วก็ใช้เวลานอน
ทุกคนครับ
ทำน่ะ
เดี๋ยวพื้นหลังไหวขึ้นไหว
รู้สึกว่าตามันตก
ได้ไหม
ไปแล้ว34แท่งนะคะ
ข้างนิดเดียว
นะ
คอนซีลเลอร์อ่ะ
ทุกคน อันนี้ธรรมชาติมากเดี๋ยว ในช่องนี้ไปไหนหมดอะเดี๋ยว
ตอนนี้ไปไหนหมด
ตะกี้ลงใหม่ค่ะตะกี้ลงใหม่ค่ะพี่พี
ไม่มีไมค์แถวนี้เลยอ่ะ
ลงทำไมอะ
หนีบอยู่คิว
เมื่อกี้มันค้างค่ะ
ค้างไปเลย
ไม่ใช่นี่ไมค์ไม่ใช่ช่องพี่บุ๋ม
ใช่มันค้างก็เลยต้องลงใหม่
แล้วนี่คือได้ยอดเท่าไหร่อ่ะ
ชาร์จ
ทันอยู่ค่ะพี่พีนิดเดียว
อ่ะอยากพูดเหรอพูดเลย
อ้าว
อุ้ยได้เยอะอยู่นะแล้วเมื่อกี้จบเท่าไหร่
พี่บุ๋มพูดสิอ่ะพี่บุ๋มขาย
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่แต่ cushion วันนี้245ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนมากเลยนะ
พี่พีได้เท่าไหร่
เก่งมาก
ส่งที่บ้านเหรอ
ลูกค้าประจำเราเยอะไง
ไม่
เห็นไหม
แป้งใช้ดีมากๆค่ะไม่เคยเปลี่ยนใจเลย
เราได้ไม่น้อยนะครับ ตอนนี้เท่านี้แล้วนะ
อ๋อโชว์ เอาขิงเขาอีก
เอ้ย
คอนซีลเลอร์ถูกเอ้ยไม่ใช่ cushion น่ะ245
ลดนะ
ใช่
ถูกมากๆวันเนี้ย
แล้ววันนี้อ่ะเป็นวันที่แบบไม่ว่า
คูปองจัด
ฉันถูก
หนูว่าวันนี้กด cushion ลด
อะไรก็ตาม เหนื่อยมากพวก double digit อ่ะจริงๆ
อืม เออ ว่าดับเบิล
คือเพราะว่าเขาอ่ะจะเจอกันแบบ
เข้าใจเลยค่ะ
คือทุกคนอ่ะมี choice เยอะในใจนึกออกไหม
เข้าใจ
ใช่
เรา
ค่ะ
ใช
ก็จะไถ่ผ่านไถผ่านไถผ่านไถผ่าน
เก็ต
หนูบอกแล้วแต่เขาอยากลอง
คิวบอกตลอด
ใช่
ใช่
ตอนล็อกมาตกใจ
ไม่
ล็อก2 2 3 3 4 4 5 5 คือแบบคิดดีแล้วเหรอคะอะไรอย่างเลยแบบให้คิดใหม่
ใช่
แต่วันที่ดีคือวันก่อนกับวันหลังหนึ่งวันนะ
อ่าใช่ค่ะ
จริงๆ
ค่ะ
ต้องมาก่อน
จริงค่ะเรื่องจริงของคุณ
แต่เขาบอก เคยดีเซ่เคยลองแล้วรอบนึงปีที่แล้วแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งเนาะ
ตายไง
ตายแล้วเขาปีนี้เขาอยากลองอีก
ตายไง
ไม่
ไม่มันก็ไม่ได้แย่
โอเคนะหนูว่าโอเคนะ
มันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
มันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะคือวันนี้เข้าใจเลยว่าทุกคนอ่ะมีของในใจกันเยอะ2/2อ่ะอะไรก็จะซื้อวันนี้แหละเราก็ต้องแบ่ง budget ว่าเราจะซื้ออะไร
จริงจริง
ยังไงคูปองใช้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลายบ้านด้วย เราต้องเอาให้ครบทุกบ้านเพื่อใช้คูปองให้ค่รบอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
พี่ไอคิวใช้แป้งเบอร์อะไรคะ
หนูใช้เบอร์2ค่ะหนูใช้แป้งเบอร์2
แต่จะบอกทุกคนว่าวันนี้ราคาดีเซ่ดีมากๆจริงๆนะไม่เคยเห็นราคาแบบนี้มาก่อนเลยทุกคนนานเท่าไหร่แล้วเราไม่เคยเห็นแป้งราคา 349อ่ะ
นานมากจริงพี่พีท
จริงค่ะ
ก็เพราะ double digit นั่นแหละ
ทุกครั้ง ใช่เพราะ double digit นี่แหละแล้วตอนไปขอแป้งทุกครั้งนะจริงๆใครจะตุนแป้งอ่ะมั่นใจว่าเดือน3ก็ไม่ใช่ราคาแบบนี้นะครับ
อุ้ยเปลี่ยนเล็บแล้วเหรอ
จะบอกว่าใครจะกดแป้งอ่ะตุนไปเถอะเพราะว่าราคานี้ราคาดี
แต่ cushion น่ากดพี่พีทวันเนี้ย
เมื่อกี้มีคนถามว่าเดือนหน้าจะออก จะเปลี่ยนแป้งหรอไม่เปลี่ยนนะตัวนี้จะอยู่ตลอดไป
ไม่เปลี่ยน
ใช่แต่ว่า
ครับตัวนี้อยู่มาแล้ว8ปีเข้าปีที่9
ใช่
ปี
เอ้ยเอาใหม่
เข้าปีที่10
9เข้าปีที่10
ปีที่9เข้าปีที่10และพรีเซนเตอร์ก็เป็นคุณผู้หญิงคนนี้
อยู่ตั้งแต่แก่เอ้ย
สาว
อุ้ยอุ้ยขำดังมากค่ะไลฟ์คู่ขนานขำดังมากค่ะ
พี่บอยนะพี่บอย เปล่า
บอยเขาอยู่ตั้งแต่วันแรกไหมคะ
ไม่อยู่ค่ะ
ฉันอยู่มาก่อนนะ
อุ้ย
ใช่เหรอ
พี่บอย
เลิศ
มีใครอยู่
ใช่
ไม่มีมีแก้มผมกับคิวอยู่มาก่อนเลยที่นั่งอ่ย่างเงี้ย
ใช ใช
อุ้ยในที่แห่งนี้ไม่มีใครอายุนานถึง
่
8-9 ปีเลยเหรอ
ที่แห่งนี้ พี่คิวอยู่มานานเลยเหรอฮะ
ไม่มีใครทำงานมานานเลยเหรอ
ทำไมคะต้น
คิวเราแก่อะ
แป้งใช้ดีมากตัวที่
แก่จริง
ทุกคนบอกว่าที่แบบเล่นๆกันอยู่
แก่จริงเนาะ
มันเป็นอีกสูตรหนึ่งมันจะไม่เหมือนตัวนี้
อยู่มานานนาน
ไม่เหมือน
ถ้าใครชอบตัวนี้กดไปเลยยังไงก็ไม่มีตัวไหนมาทับลายตัวนี้แน่นอน
ใช่
และราคาวันนี้ดีจริงๆคือราคาวันนี้ได้มาเพราะ2/2นะถึงจะเหนื่อย
ใช่คูปองเยอะ
ถึงจะสู้กับหลายช่องแต่ราคาเราดีมาก
แต่คูปอง
เอาใหม่
ใช้ตั้งแต่เปิดตัวตอนนี้ก็ยัง
ดีมาก
ถึงจะเหนื่อย
ใช้
ถึงจะเหนื่อย
ถึงจะสู้กับหลายช่อง
ถึงจะสู้กับหลายช่อง
พี่ก็รักดีเต้
แต่พี่ก็รักดีเซมาก
เหมือนแม่เมย์บอกสคริปต์โมเน่อะ
ไม่แต่ดีเซ่น่ารักดีเซ่เป็นทีมที่น่ารักมาก
เรากดราคาเขาขนาดนั้นก็ต้องน่ารักแล้วแหละ
ใครจะกล้า
จริงคุณเมย์เนาะ
ใครจะกล้า
ใครจะกล้า
ไม่มีใครกล้าหรอก
โอ้
มีแต่พี่พีกับคุณบี้นั่นแหละค่ะที่กล้าอยู่สองคน
มา กดได้เลยอย่างที่บอกว่ายังไงก็ยังเป็น product ขายดีสุด
ใช่
วันนี้อยู่ดีเนาะแป้ง
cushion ลดแล้วนะจาก 490 ลูกค้าบอกว่าอยากลดอีกเหลือ 245 ถูกมาก
ตะกร้า3 ครับ
จริง
ค่ะ
ตะกร้าคือ
ถูกมากจริง
50% ค่ะ
วันนี้ราคามันถูกมากกว่าที่จะไปขอแบบ
ๆราคาถูกมากจริง cushion ใครจะเอาลองวันนี้ได้เลย
ทุกตะกร้าเลยนะใครจะกดอะไรกดเลยวันนี้ถูกจริงๆแล้วมีบางอย่างที่เราจะเห็นแค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ
ใช่เพราะว่ามัน double digit
มันไม่มีแล้วจริงๆ
คูปองแห่งปลอม
ทุกคนเห็นตะกร้า8ที่โซเอาไปไหมอันนี้โซเอาจริงนะไม่ใช่แบบคุณต้นเขาลีลาแบบใส่มาทีละสักอันนี้คือโซเอาแบบโซเอาหมดบริษัทดีเซ่ไปแล้ว
อ่าหมดจริงจริง
ทุกคนจะไม่มีทางเห็นดีเซ่หลอดอีก
ถูกค่ะพี่พี
ถ้าคนที่มีที่บ้านลองเก็บหลอดไว้อีก10 ปีมันอาจจะมีค่าก็ได้นะ เอามาขายกลับที่ดีเซ่นี่แหละจริงๆเพราะมันไม่มีคือมันไม่มี
พี่คิวป้ายยา cushion ให้หน่อย
cushion วันนี้หนูใช้มาคือ cushion มัน
พี่คิว
คือ